คุณหมอกระวินเอาอีฉันลุกเนี่ยค่ะ เอาจุบจุบ ขอบคุณค่ะ แนวมันเป็นพอไม้เมียตายได้เอาไหม ป่าลูกอ่อนบ่สนใจ ไปเอาเมียผู้เลิศลำบ่หันหน้าดอกอวยมา
สวัสดีเด้อแม่ป่า ผมนำมาพูนทน เกิดเป็นคนแสนทุกข์พอบ่แลพอคัน จังว่าหลายปีได้ไปเอาเมียอยู่ไกลที่ บ่อะไรใหญ่ดี พอบ่มีว่าสิย้อน คืนบ้านดอกดาวเฮือน เวลาการคอยเคือน จนผมใหญ่ไว้ชะกัน รอคอยวันที่บิดาสิตามมาน้องหา ข่าว นี่ละสมเท้าเกี่ยงพูนผลคนของ สิเดปากก้าวลอง ตามเรื่องแห่งนิทาน คนฟัง
ฟังลำจะข้าวพี่น้อง พักดื่มน้ำชาสะก่อนฟังลองฟังลำครับ ตัวผู้ขานี่มีซื้อว่าพญโสม เมียก็มีคือกันซื้อว่าวันดีนั่นปุ่นเล่าลับติบอยู่ปุ่นไม่ใช่วันดี ส่วนคำผานน้ำไว้เมียมันตายเอาเมียใหม่ ลูกมันบ่สนใจไปได้เมียผู้โกจนลืมบ้านแห่งตน
โอ้ย
ได้บอกพี่
สมสว่ามือนี้เป็นมือเปิดวงเนาะ ป้าดพี่น้องมามวนมาจ่อยอีหลี ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต เท่าสมเอ๋ย ภายในใจของข่อยคิดน้ำแต่บอกพุ่นผลบอกพุ่น เอาสิ เดี๋ยวให้แม่ไปล่ำเรื่องก่อน เดี๋ยวจังค่อยลงมาใหม่ โอเคปะคะ อย่าเครียดให้อย่าน้อยเด้โอเค เดี๋ยวสิหาว่าไม่ยเนตยิ่งอีกว่าใดเด้ พอมึงเอ๋ยภายในใจของข่อยคิดตั้งแต่บอกพูนผล พอมันไปเอาเมียโหลดบ่หวนขึ้นบ้าน แก็บมาเอาแม่แม่แก็บ ตอนนี้น่ะ บอกคำพาลูกชายของเฮา มันไปได้เมียใหม่
เออ จังไดล่ะเฒ่า
มันละบ่ส่งข่าวส่งข่าวบ่ส่งเงินส่งคำมาให้ลูกให้เต้ามาเลยจ้าเขาไม่เป็นจังไดได้เถา
กะจักว่ามันเป็นจังไดเฒ่าเอ้ยหนีไปเอาลูกเอาเมียตั้งแต่หลายฝ่าหลายปีแล้วบ่มายามพ่อยามแม่จนเดี๋ยวนี้ลูกชายมันใหญ่เป็นบ่าวแล้วเฒ่าแต่ว่ามันได้เมียรวยแท้ๆเด้แม่เฒ่ามันนี่เป็นเศรษฐีวันเถาะ
เมียรวยก็จะเป็นหยังแมนบอกวันทา เมียรวยแต่ว่าแม่เฒ่ามันขี่ทีคือสิตายได้
ที่ว่า
อีแววตาเนี่ยอีเศรษฐีขี่ทีเจ้าเห็นบอก มืองานดองน่ะนะมืองานแต่งงานน่ะนะ มันน่ะเอิ้นค่าดองนำเฮา จนเฮาน่ะได้ขายให้ขายหน้าไปแต่งบัตรของสมมาน่ะนะ มันเอาตั้งแต่ผ่าขมาเก่าๆสมมาแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนเท่าโส
ใจเย็นๆสักก่อนเฒ่า อดเอาแนวลูกไส้เฮามักลูกสาวเพิ่น
ขั้นมาอีวันหน้ากับย่ำได้เสียวผัวบุ เอาผัวมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอยแม่เนี่ยเห็นบ่
แม่จ๋า บ่อยากได้ดอกผัวน่ะนะ
เป็นอย่าง
สุเหมือนไม่ได้หาผู้ชายยากเบิ่งแน่ตนาห่านหมอลำเนี่ยมีแต่เก๋กับกระเทยแม่แม่
เอาธรรมดาแหละแนวมักมวนเนาะ ว่าอยู่นี่บ่อยากได้ผัว
บ่จ้า
บ่อยากได้ก็บ่เอาเนาะ
บ่เอาดอกแม่
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจ
แม่นอยู่แม่
ว่าจังใดลูกหลา พูนผลหลานรักของยา
ครับย่า ย่าครับแม่นหมู่ผมน่ะเป็นลูกเล่าอีหลีอย่าบอกครับย่าอีพ่อน่ะเราคือบอกมาเยี่ยมมายามหมู่ผมจักเทื่อนะครับย่า
โอ้ บักหลาเป็นอย่างคือถามจังสั่นลูกหลาบ่แม่นลูกพอคำผาสิเป็นลูกผู้ใด
ผมก็รู้สึกน้อยใจเนาะย่า
บักหลาบ่ต้องน้อยใจดอกแม่นว่าพอบ่อยู่นำก็ยังมีปู่มีย่ามีแม่ป่าอยู่นำ บ่ต้องเสียใจไปเด้อลูกเด้อ
เฒ่า
ครับย่า
ข่อยคือลีตนหลานเฮาแท้
ลิโตนเฮ็ดจังไดล่ะ
มันเป็นตะคิดหอดพอมันคักแต่ละหึว่าแม่นข่อยสิได้พามันไปหาพอมันบ่เฒ่า
เอาว่าอยู่นี่สู้อยากพยายามพ่อสู้บอ
แม่นล่ะครับยาสมมุติผมน่ะคิดฮอดอีพ่อหลายหลายบ่ได้พ่อมาโดนซั่นเด้ อยากพยายามได้เดี๋ยวนี้
คันว่าจังสันมันสิไปยากอีหยังละลูกหลา เอาจังสี่เด้อหลานของย่าทั้งหลาย ย่าน่ะสิให้สูน่ะไปยามพ่อสูน้ำปูสู
เอา เจ้าบ่ไปน้ำข่อยซะบ่
คอยสิไปให้หยังคอยสร้างอีแววตา
จังสั่นก็ได้ สั่นเจ้าก็อยู่บ้านอยู่ซองถ่าข่อยเด้อเฒ่าเด้อข่อยสิพาลูกพาหลานไปดอก
ฝ้าวไปแล้วก็ฝ้าวมา ใบหมอนเอ้ย
จ้าแม่
พาหลานไปหาพ่อมันเด้อ
ไม่
อาเบ้าจังเบ้านี่เจ้าสิใส่ข่อยไปน้ำอีพอตี
ไปเป็นหมู่ลูกหมู่หลานสันตนอก
โอ้ยแม่เอ้ย ข่อยมาขึ้นยากแท้
คือยากหยัง
ขึ้นยากระหว่างเดินทางนี่ล่ะแม่
คือยากหยังสมัยนี้เขามีรถแล้ว
มีรถกับยูแม่แต่ว่าข่อยย่านผู้ชายสุดข่อยแม่โคกคืนข่อยเด้
เขาจะสุดต้องไปหยัง
ไปควบคืนแม่ข่อยเห็นก็ออกอยู่
ใบหมอนไม่ต้องเว้ามากดอกเมื่อนี้เพื่อนพี่น้องเฉียวเตย
จ้า โอเคสันแม่
ฝ้าวผ้าหลานไปเด้อ
ว่ายากยากเม็ดแม่
พอสม
มาจากใดเท้า
เจ้าไป เจ้าก็ดูแลหลานให้ดีส่วนวันหน้าเราบ่ต้องไปอยู่น้ำแม่เด้อลูกเด้อ
ดีดีเอาเจ้าบ่ต้องห่วงดอก ข่อยนี่สิดูแลลูกหลานเป็นอย่างดีเลยเอาตั้งข่อยสิเฝ้าพาลูกพาหลานไปเด้อเฒ่า
เดี๋ยวก็จะไปห่อเขาให้เด้อเท่า
เออไป ซ่ามันสิสวย
พี่น้องเอ้ยแสนสิสงสารลา นัดดาเอ้ยดอกลานยา เท่าโสมเอ้ย
มาจังใด
แต่คอยสั่งขี่หน้าอีดอกนั่นแต่นี่ลาย ลุยก็ตามฉันว่าได้สอนแต่ดอกพ่อคน ศาสตร์ว่าคนคือการละบอสอนละพอดี ให้มันมีไปทอนบ่อ่อนสอนคนขี้ที ตัวฉันแม่มันดีบ่อยากหันหอดหน้าไปทางพุ่นเถื่อละยาม ขันมันลอยอยู่น้ำได้คือดังป่าเข่ง จังสิอ่อนซ้อนเมือง อีหาตำเอ น้องเมือง พาลำใส่แค้นสดมือนี่
ไปก็เด้อเฒ่าเด้อ
ไปไป
แม่วันดีสิ่งสังหายผู้เป็นก่อแสนกี่ที บอกว่าดีแท้ๆบ่มีแต่ว่าสิไป แต่ให้ผัวกับลูกหลานหน่อยไปหาพ่อมันพี่น้องเอ้ยในตอนนี้
ฟ้า ลิขิต คนเรา ให้มา ประสบ เหมือนติดลบผมทน จนใจนะ หลงรักเขา เพียงเขาแต่หน้าตา ใจเขาดำปากกาอย่าเทียบเลย ละมันมาผิดคำเอ่ยคำพังเพยโบราณว่า หลงรักเขาตั้งแต่หน้ากลับมากลุ่ม จองไว้ ส แนะนำ โอ้ ยละนะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเบิร์ดสุขสุขคนเด้อ ฟ้ามืดมนชีวิตคนมันดังละครกลับมีรักมีร้อนมาหยอกย้อนในคมอุราฟ้าคงลิขิตขีดเส้นโชคชะตาสวรรค์จะไม่เมตตาแต่ว่าฟ้าก็มาลงทันเป็นเพราะฟ้าลิขิตสร้างชีวิตให้คนเกิดมารู้ว่าโลกมายาสร้างรักมาประสบกับไม่สมหวังทั้งไม่มีเรื่องใดช่างโหดร้ายทำฉันได้ลงคอ เจ็บใจหนอหัวใจคนนอถึงเกี่ยวถึงเตียงและยังไปได้ใจเจ้าเพียงนักความประจำอันเกิดในชีวิตไปก็คิดคิดดูเอาหนอมีอย่างตอบหัวใจมีให้เติมในปฏิคนก็ผิดดีๆมานี่นาพี่เลยเหตุใดไหนเอ่ยถึงเคยรักกันชอบกัน กับเปลี่ยนเร็วพันเพียงกับวันไม่ถึง1 เดือนที่ผิดอะไรน้องทำไมไม่บอกไม่เตือนเป็นก่อนที่พี่มาเยือนเธอยังเหมือนดาวประดับใจ แต่พี่เธอกลับลับตาไปกับใครโตเอ่ยหัวใจสั่งอะไรใครกรวนหาห่วงแสนห่วงห่วงมาดังดวงตาที่รักจากใจมานี่นาไกล อยู่แห่งไหนทำไมไม่บอกสักคำ ตั้งใจดำเธอทำได้ลงคอเสียแรงหวังตั้งใจรอฟ้าลิขิตรักต่อกันกลางทางสองเรา ระทมหัวใจซึมเศร้า ระทมหัวใจซึมเศร้า เอาเงาเลยในของมนชีวิตคนเอาอย่างปะเน กระนำอยู่ไปบ่เป็นกินก็ลอดทางคนทางที่หากเขามีหวังเอาบ่ได้ มาเจ็บหัวใจ พลา ขอบคุณรับใจจากพี่จากน้องสุขุมสุขคนครับ กบกับบรรทาถูกเทียนบูชาขอบารมีกับลงสามทีคุณความดีพ่อจง